สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับห้าที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับรายวิชาภาษาไทย กับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สี่กันแล้วนะคะเด็กๆ บทนี้มีชื่อว่าอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับบทเรียนบทนี้นะคะเด็กๆคะ เราจะมา ดูกันว่า จุดประสงค์ของการเรียนรู้มีอะไรบ้าง มีอยู่ทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ข้อแรก ด้านความรู้ เด็กๆจะต้องเข้าใจความหมายของคำ วันนี้ชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้จากคำนำเรื่อง ด้านทักษะกระบวนการ ฟังเรื่องตามหาแล้วตอบคำถามได้ อ่านคำที่ปรากฏในเรื่องเล่าได้ถูกต้อง และมีมารยาทในการอ่านนะคะ ชั่วโมงนี้เราจะใช้ภาษาพาทีกับทักษะภาษา ใครยังไม่ได้เตรียมมา กดหยุดไว้ก่อนและไปเตรียมสองเล่มนี้มาเลยนะคะ เราจะไปพบกับคำศัพท์กันเลยนะคะเด็กๆคะ บทที่สี่นะคะ บทนี้จะชื่อว่า ตามหา ตออามอ ตาม หออา หา ทักษะภาษาเล่มนี้นะคะ แล้วเปิดไปที่ หน้าอะไรคะ ตามหาจะอยู่ในหน้า สามสิบสี่ นะคะ สามสิบสี่ อันนี้คือรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ คำที่หนึ่งวันนี้นะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คำที่หนึ่งอ่านว่า คอ แจกลูกว่า คอ อ คอ ใช่ไหมคะ ลูกศรชี้ไปตรงคอของเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ อ่านว่า คอ สะกดว่า คอ อ คอ คอควายนะคะ คือพยัญชนะต้นนะคะ และออ่างคือตัวสะกดนะคะ คอควายเป็นพยัญชนะต้นที่คุณครูชี้ใส่สีดำเอาไว้ตัวหนังสือสีดำ ส่วนออ่างคือตัวสะกดสระอ ใช่ไหมคะ คอนะคะ อ่านว่าคออคอ เป็นอวัยวะของร่างกาย ทุกคนมีคอใช่ไหมคะอ่า คำต่อไปนะคะเด็กๆ คำนี้อ่านว่า ผออูกอ ผูก อ่านว่าผูก แจกลูกว่าผอ อูกอผูกนะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้กำลังผูกริบบิ้นอยู่นั่นเองนะคะ ผออูกอผูกนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดสีเขียว ผอผึ้งนะคะ เป็นพยัญชนะต้น มีสระอูอยู่ข้างล่างคือสีแดง คุณครูแยกสีเอาไว้ พยัญชนะต้นจะสีดำ สระจะสีแดง ตัวสะกดจะสีเขียวนะคะเด็กๆคะ เพื่อให้เด็กๆแยกพยัญชนะ สระและตัวสะกดได้ถูกต้องนะคะ คำต่อไปค่ะเด็กๆ คำนี้นะคะ อ่านว่า ลอ อา นอ ลาน ลอ อา นอ ลาน นี่นะคะ ลานหญ้าสีเขียวๆนะคะ อ่า ลานหน้าบ้าน ลานข้างบ้าน ลานกลางสนาม ลานคือที่โล่งๆนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า อ อย ออยไม้โท อ้อย นะคะ อ อ ย อยไม้โท อ้อยนะคะ อันนี้คืออ้อยนะคะ อ้อยที่เอาไว้ให้ช้างกิน ออ่างเป็นพยัญชนะต้น สระออ่างอีกตัวหนึ่งคือสระอสีแดง ตัวสะกดคือยอยักษ์ และมีวรรณยุกต์คือไม้โทเป็นตัวสีฟ้า อ้อยนะคะ คำต่อไปคำว่า เดิน แจกลูกว่า ดอ เออ นอ เดิน สระเออคือออ่างข้างหลังนี้ เจอนอหนูเป็นตัวสะกด เลยแปลงร่างเป็นสระอิทันทีนะคะ สระเออเจอสระแปลงร่างแล้วนะคะเด็กๆคะ สระเออประกอบด้วยสระเอ ออ่างใช่ไหมคะ พอดีว่าออ่างมันเจอนอหนูเป็นตัวสะกด มันเลยแปลงร่างเป็นสระ อิทันทีนะคะ ดอ เออ นอ เดิน คำต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า ลอ เอ นอ เลน ไม้เอก เล่น นอ อำนำ ไม้โท น้ำ เล่น น้ำ นะคะ ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โท น้ำ เล่นน้ำ เด็กๆเห็นสระอำใช่ไหมคะ อ่า น้ำสระอำนะคะ คำต่อไปค่ะ ลำธาร ลออำลำ ทออารอทาน แต่เวลาแจกลูกต้องเขียนเป็น ลออำลำ ทออานอ ทาน เพราะนอรอเรือตัวนี้ออกเป็นเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ ลำธารค่ะ คำต่อไปคำนี้ นะคะ บทนี้เด็กๆจะมารู้จักกระดึงและกระพรวนนะคะ รูปที่คุณครูให้ดูขึ้นอยู่คือกระดึง กระดึงจะเป็นอันใหญ่ๆแบบนี้ สะกดว่ากรออะกระ ดออึงอดึง กระดึง สระอึเห็นไหมคะ ดออึงอดึง กระดึงนะคะ คำต่อไป กระพรวนค่ะเด็กๆ กระพรวนจะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะคะ สะกดว่ากรออะกระ พรออัวนอ พรวน กะ พรวน กระพรวน ต้องออกเสียงกระรอเรือด้วยนะคะ กระพรวนจะเป็นอันเล็กๆแบบนี้นะคะเด็กๆ อ่า คำต่อไปนะคะ จะมีหลายคำเลยนะคะ ลองมาอ่านแจกลูกสะกดคำทีละคำตามที่เลเซอร์ชี้อยู่นะคะ ทออีทีไม้เอกที่ ลอแอะและ ตอแอแต่ไม้เอกแต่ ตออามอตาม หออายอ หาย ดออะงอ ดัง อยอูยูไม้เอกอยู่ วอเอเว ลออาลา เวลา ทออะนอทัน ทออีที ทันที ปอโอกอโปรก ไม้ตี โป๊ก ปอเอกอเปก ไม้ตรี เป๊ก โป๊ก เป๊ก กรออุงอกรุง ไม้จักตวากรุง กรออิงอกริ่ง ไม้จักตวา กริ่ง กรุง กริ่ง นะคะ กรออุงอกรุง ไม้จักตวากรุง กรออีงอกริง ไม้จักตวากริ่ง กรุง กริ่ง เดี๋ยวมาอ่านเป็นคำอีกหนึ่งรอบแบบช้าๆนะคะ ไปตามคุณครูเลย ที่ และ แต่ ตาม หาย ดัง อยู่ เวลา ทันที โป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะให้เด็กๆนะคะ ลองไปชมวิดีโอ รู้จักคำนำเ
ตามหา รู้จักคำนำเรื่อง น้องๆ คะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องตามหากัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าตามหาอะไรกัน แต่ก่อนอื่นเราลองมาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ เริ่มจาก คอ ไหน น้องๆ ลองชี้คอของตัวเองสิคะ ว่าอยู่ตรงไหน เมื่อชี้ถูกแล้ว เรามาออกเสียงพร้อมกันนะคะ คอ มีใครบอกได้ไหมคะ ว่าเด็กในภาพกำลังทำอะไรอยู่ เก่งมากค่ะ เขากำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่ น้องๆ คนไหนที่อยากเป็นคนเก่ง ก็ต้องฝึกผูกเชือกรองเท้าเองนะคะ แต่ตอนนี้ขอเสียงคนเก่งออกเสียงคำนี้หน่อยค่ะ ผูก แล้วนั่นภูผากับเพื่อนๆ ทำอะไรที่ลานบ้านกันนะ ท่าทางน่าสนุกเชียว อ๋อ กำลังเดินไปโรงเรียนกันอยู่นั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ ลาน น้องๆ ลองตอบสิคะ ว่าใบโบก ใบบัว กำลังกินอะไรอยู่ ใช่แล้วค่ะ ใบโบก ใบบัว กำลังกินอ้อย ไหนลองออกเสียงคำนี้อีกทีนะคะ อ้อย เอ๊ะ นั่นเด็กๆกำลังทำอะไรกันนะ น้องๆช่วยบอกทีสิคะ อ๋อ เดินไปโรงเรียนนั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เดิน น้องๆเคยเล่นน้ำทะเลหรือน้ำตกกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงคนที่เคยเล่นน้ำทะเลหรือน้ำตกออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เล่นน้ำ จากภาพที่น้องๆได้เห็น บอกได้ไหมคะว่า ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำที่ไหน เก่งมากค่ะ ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำที่ลำธาร เรามาออกเสียงคำนี้พร้อมกันนะคะ ลำธาร ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าใบโบกผูกอะไร สิ่งที่ผูกอยู่ที่คอใบโบก คือกระดึง น้องๆลองออกเสียงคำนี้ดูนะคะ กระดึง แล้วที่ผูกอยู่ที่คอใบบัวล่ะ เรียกว่าอะไร สิ่งที่ผูกอยู่ที่คอใบบัว เรียกว่า กระพรวน ไหนลองออกเสียงพร้อมกันสิคะ กระพรวน
ช่วงฉายเดี่ยว ตอน เพราะเราคู่กัน
จับคู่คำกับภาพให้ถูกต้อง คอ ผูก เดิน ลาน อ้อย คอ ผูก เดิน ลาน อ้อย ทำกิจกรรมแล้วเรามาอ่านคำศัพท์ต่อไปนี้เพื่อทบทวนกันนะคะ คอ คำว่าคอ หมายถึง ส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัว ผูก คำว่าผูก หมายถึง เอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้มั่น หรือติดกัน ลาน คำว่าลานหมายถึง บริเวณที่ว่าง สนาม อ้อย หมายถึง ชื่อไม้ล้มลุก ขึ้นเป็นกอ ลำต้นเป็นปล้อง เดิน คำว่าเดิน หมายถึง ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า น้องๆเคยเล่นน้ำทะเล หรือน้ำตกกันใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นขอเสียงคนที่เคยเล่นน้ำทะเล หรือน้ำตก ออกเสียงคำนี้พร้อมๆกันนะคะ เล่นน้ำ คำว่าลำธาร หมายถึง ทางน้ำที่ไหลจากเขา กระดึง คำว่ากระดึง หมายถึง โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระพรวน คำว่ากระพรวน หมายถึง โลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างใน ให้น้องๆนำพยัญชนะและสระที่กำหนดให้ มาผสมเป็นคำตามความหมาย อ้อย กระดึง คอ กระพรวน
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำจากความหมายที่กำหนดให้ ทางน้ำที่ไหลจากเขา ลำธาร บริเวณที่ว่างสนาม ลาน ยกเท้าก้าวไปข้างหน้า เดิน เอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อน เพื่อทำให้ติดกัน ผูก โลหะคล้ายกระดิ่ง มีลูกกระทบแขวนอยู่ภายใน กระดึง ลำธาร ลาน เดิน ผูก กระดึง วันนี้เวลาหมดซะแล้วล่ะค่ะ ครั้งหน้าเราจะได้รู้กันแล้วนะคะ ว่าตามหาอะไรกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
คำนำเรื่องนะคะเด็กๆคะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะว่าวันนี้เราจะใช้ทักษะภาษานะคะ เด็กๆรู้จักคำนำเรื่องแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะดูทักษะภาษานะคะ ในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะเด็กๆคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันทำนะคะว่าในแต่ละข้อต้องตอบว่าอย่างไรบ้างนะคะ ถ้ายังใครยังไม่ได้เตรียมก็หยุดวิดีโอเอาไว้ก่อนและเตรียมทักษะภาษามา แล้วทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บทนี้เมื่อสักครู่คุณครูได้อ่าน รู้จักคำนำเรื่อง ให้เด็กๆดูวิดีโอเกี่ยวกับรู้จักคำนำเรื่อง ให้ฝึกอ่านให้รู้จักความหมายแล้ว เดี๋ยวเราจะนองจะนำคำที่เขากำหนดให้นะคะ มาเติมลงในแบบฝึกหัด ว่าเด็กๆจะเลือกใช้คำได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ อ่า ดูที่หน้า ห้าสิบเก้า พร้อมกันนะคะ แบบฝึกหัดที่สี่ในเรื่องตามหานี้นะคะ ข้อหนึ่ง อ่านคำจากภาพ แล้วเติมคำตามเรื่องนะคะ มาดูคำที่คุณครูชี้นะคะ คำนี้อ่านว่า พออูภูผออาผา ภูผา ออยออยไม้โท อ้อย นะคะ ภูผาถืออ้อยเดินมา ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โท น้ำ เล่นน้ำ ลออูกอลูก ชออางอช้างไม้โท ช้าง ลูกช้าง ลออำลำ ทออารอทาน รำทาน คุณครูจะสะกดตามรูปก่อนนะคะ เผื่อเด็กๆจะได้เขียนให้ถูกต้อง แต่ถ้าเด็กๆนะคะ เขียนเป็นคำอ่านจะต้องเขียนว่า ลออำลำทออานอทาน ใช่ไหมคะ ทอทหารสระอานอหนูเวลาเขียนแจกลูกสะกดคำนะคะ อ่า เรามาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ที่คุณครูชี้ ภูผา หา รูปอะไร ไปให้ลูกช้าง เอาคำอะไรมาเติมคะ คำว่าอะไรคะ ภูผาหา หาอ้อย เติมคำว่าอ้อยลงไปนะคะเด็กๆ บางคนอาจจะทำแล้วนะคะ ก็เช็คคำตอบไปพร้อมคุณครูได้เลย ต่อไป ภูผาไปที่ ที่ไหนคะเนี่ยรูปนี้ ตามในรูปเนี่ย เอาคำเหล่านี้มาเติม ภูผาไปที่ไหนคะ ไปที่ ลำธารใช่ไหมคะ ลำธาร ดูจากรูปและเอาคำที่เขากำหนดให้มาเติมนะคะ ลูกช้างข้อสาม ลูกช้างทำอะไรกันอยู่เอ่ย ลูกช้าง อ่า ลูกช้างเล่นน้ำนะคะ ใครไม่ทันก็กดหยุดและเขียนคำตอบก่อนแล้วค่อยเพลย์หรือกดเล่นต่อนะคะ ต่อไป ข้อที่สี่รูปอะไรคะเนี่ย เด็กคนหนึ่ง อ่า ถืออะไรมาก็ไม่รู้เด็กคนนี้ชื่ออะไร ชื่อว่า ภูผาใช่ไหม ภูผาและใครคะเด็กๆ และ อ่า ตัวเล็กๆสองตัวนี้เขาชื่อว่า ลูกช้างนะคะ คำที่ให้เนี่ยคือคำว่าลูกช้าง ไม่มีใบโบกใบบัวนะคะ เขามีคำว่าลูกช้างให้เด็กๆก็ต้องเอาคำว่าลูกช้างมาเติม อยู่ที่ อยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ภูผาและลูกช้างอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ ลำธารนะคะ เอาคำมาเติมให้ตรงกับ รูปภาพนะคะ เอาคำมาเติมนะคะ เด็กๆคนไหนยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียนให้ถูกต้องนะคะ เขียนให้เสร็จถูกต้องนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้และในวันนี้นะคะ เราเรียนรู้จากคำนำเรื่องนะคะ คุณครูก็จะให้ทำหนึ่งหน้านี้ก่อนนะคะ เด็กๆคะ ค่ะ ฉะนั้นนะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเก้า นี้ให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าชั่วโมงต่อไปเราก็จะไปหน้าถัดไปแล้วนะคะ และเราจะไปติดตามเนื้อหากันว่าในเรื่องตามหานี้เขาจะไปตามหาใครนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูวิชุดาสารีอินก็ขอจบเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย